สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะคะ เรามาดูสถานการณ์กันวันนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงกันเนาะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูท้องฟ้าหน่อยหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหม โอ้โห ท้องฟ้าสวยงามมากค่ะวันนี้ ท้องฟ้าสวยงามมากค่ะ สวยสุดๆเลยค่ะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์บนถนนกันในวันนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ พี่ก็เห็นแล้วแหละว่า เขาไม่ได้มากวาดถนนอะไรเลยนะคะ แต่เมื่อวานนี้นี่ พี่ก็เห็นรถกวาดถนนน่ะ วิ่งเต็มเลย แต่เขากวาดตรงซอยเฉยๆค่ะทุกคน นะ เขากวาดแค่ซอย และนี่เห็นไหม FC ตอนนี้มันกลายเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ แล้วก็เป็นน้ำแข็งที่เกาะถนนเลย เหมือนในไอ้นี่เลยนะ นี่ รถก็วิ่งตามรอยรถเก่านั่นเลยค่ะ นะ พี่ไม่เข้าใจเลย พี่ไม่เข้าใจว่าเขาประหยัดอะไรนักหนา แม้กระทั่งไอ้มากวาดถนนนี่ มันเป็นหน้าที่ของพวกเขานะ ที่ตื่นขึ้นมาต้องมาทำ มากวาดถนนก่อนที่ทุกคนจะออกไปทำงานนะคะ เมื่อหลายปีก่อนนู้น ตอนที่หิมะตกหนักๆอ่ะ เขาก็มากวาดตั้งแต่นู่นเลยนะ เขาไม่ได้นอนเลยนะ เพราะว่าเพื่อนบ้านของเราน่ะ เมื่อสมัยนั้นพี่ยังไม่ได้ทำ YouTube นะ FC เพื่อนบ้านนะมันถอยรถมาแล้ว มันก็มาชนรถพี่เลย เพราะว่ามันทำงานทั้งคืนเลยค่ะ ทำงานตั้งแต่เที่ยงคืนน่ะ แต่นี่อะไร ไม่ได้ยินเสียงรถมากวาดหิมะหรือปัดถนนเลยน่ะ พี่ก็เลยงงอะว่าทำไมเขาถึงไม่มาปัดถนนให้กับไอ้ชาวบ้านนะ จะประหยัดอะไรนักหนา ประหยัดแล้วก็เอาเงิน โอ้ย ลื่นอีกแล้ว โอ้ย ไม่ไหวเว้ย ลื่น โอ้ย รถส่ายเว้ย ตกใจหมดเลย เกือบจะขึ้นข้างทางอ่ะทุกคน นี่ขนาดล้อใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นหิมะเอ้ย มันเป็นน้ำแข็งเลยนะคะทุกคน เนี่ย พอเราเหวี่ยงพวงมาลัยหน่อยหนึ่ง มันปัดเลยนะ อันตรายสุดๆเลยอะ เดี๋ยวพี่ต้องเปิด ความร้อนก่อนค่ะ เพราะว่าข้างนอกมันเย็นข้างในมันร้อน มันก็เลยทำให้ รถเรามีไอน้ำอยู่ในรถค่ะ พี่ดูข่าวนะคะ ถ้าทุกคนดูข่าวเมืองไทยก็จะมีเหมือนกันนะเนาะ ไอ้ที่ยุทธแลนด์นะคะ ที่ บ้านของญาติพี่เนาะที่ส่งรูปเรื่องไอ้ เห็ดไอ้หูหนูมาให้พี่ดูนะคะ มันขึ้นไปเป็น2 เมตรแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะเมตรหนึ่งหรือ2 เมตรนี่แหละ เพราะว่าตก ถ้าตกตลอดเลยอะ หิมะตกตลอดเลยนี่ก็ไม่เหลือนะคะ แต่นี่หิมะตกแค่เมื่อวานนี้ค่ะ ตอนกลางคืน และตอนเช้าก็ไม่ได้ตกอีกเลย ตกมาก็ตกนิดเดียวค่ะ ตกไม่พอหิมะเนาะมันก็เลยทำให้ รถที่ถนนที่เราวิ่งไปวิ่งมานี่มันเหยียบเนาะเหยียบหิมะ แล้วมันก็เลย ไอ เข้าไปเกาะอยู่ในบนถนนเนาะมันก็เลยกลายเป็น น้ำแข็งไปเลยค่ะ นะ เพราะว่าเขาก็คงจะกวาดไม่ได้แล้วตอนนี้ เพราะว่ามันเข้าไปเกาะอยู่ เป็น เกล็ดน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งไปแล้ว จะกวาดก็นู่นแหละ ต้องเอาแปรงมาขัดออกนะคะ ถ้าจะใช้รถ มาไถออกนี่ก็ ไม่ได้เราก็ต้องไถไปถึงไอ้นี่เลย ไถไปถึงลาดยางเลยค่ะ นี่ค่ะ FC โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปดู ไอ้ช่วง ในเมืองกันนะคะ พี่ก็ว่าจะ วันนี้พี่ก็มาเร็วมากนะคะ FC เพราะว่าพี่ว่าขับรถไม่ได้เร็วแน่ ถ้าพี่มาเร็วพี่ก็จะได้เลิกเร็ว ไม่เลิกช้าเนาะ โอ้โหตรงนี้ดูไม่ได้เลยอ่ะ พรุ่งนี้ก็วันเสาร์แล้ว FC เดี๋ยวพี่จะได้พา FC ไปดู เขาพี่คิดว่าเขาไปเล่นกระดานหิมะแน่ๆตรงนั้นน่ะ ตรงเนินนั่นน่ะ เดี๋ยวเราค่อยดูอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนว่าบรรยากาศดีหรือเปล่าแล้วพี่ก็จะ ขับรถไปนะ แต่มันเป็นทางที่เจ้าพ่อขับไปทำงานเหมือนกันเจ้าพ่อบอกว่า แถวนั้นอ่ะเขากวาดถนนดีค่ะ แต่เราก็จะไปจอดรถอยู่ข้างบนแล้วเราก็เดินไปเนาะ เพราะว่าถ้าขับรถลงไปนี่ก็ไม่ได้เลยพี่ก็ไม่กล้าเสี่ยงเนาะเพราะว่าข้างทางนี่มีคลองน้ำทั้งนั้นเลยนะแล้วก็คลองน้ำที่ติดกับถนนเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นที่เจาะดินขายเมื่อสมัยก่อนนะ FC มันก็จะลึกลงไป แล้วก็เขาก็เลยทำเนิน ให้มันมีที่เที่ยวหรือที่ให้เด็กเข้าไปเล่นกระดานลื่นกันนะ จากขึ้นเนินสูงๆ แล้วก็ไหลลงมา แล้วก็ปีนขึ้นไปอีกนะคะ พี่เคยพาลูกไปตอนสมัยลูกเด็กๆ เดี๋ยวเราอาจจะไปดูกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวรอให้พี่เลิกงานก่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็รถเยอะมากแล้วก็ขับช้ามากด้วย ถ้าเราจะเลี้ยวเข้าไปก็เลี้ยวได้นะ แต่ว่าการที่เราหักพวงมาลัยนี่ มันจะทำให้รถเรานี่แหว่งเลยนะคะ คือว่าไอ้นี่เลยลื่น นี่ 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 FC ถ้าเป็น นี่รถพี่มันเตือนอีกแล้ว มันเตือน ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่นะ เห็นเจ้าพ่อบอก รถเจ้าพ่อก็รุ่นใหม่นะคะ เมื่อวานนี้ เจ้าพ่อบอกว่า รถแกถอยออกมาแล้วล้อมันก็ดังเลย เครื่องสัญญาณล้อน่ะมันดังเลย แล้วรถก็ไม่ไปเลยนะคะ แล้วแกต้องหยุดอยู่สักพักหนึ่งอะ แกถึงได้สตาร์ทเครื่องใหม่แล้วก็ขับใหม่นะคะ แต่ว่าแกขับออกมาจากที่ทำงานค่ะ มันไม่ได้อันตรายอะไร เพราะว่าแกไม่ได้ขับบนท้องถนนน่ะ แกกำลังเอารถออกจากที่ทำงาน แล้วมันก็มาเจอถนนลื่น มันก็เลยดับไปเลยค่ะ เครื่องมันเตือนแล้วก็ดับไปเลย ที่ขับแล้วรถพี่มันเตือน แต่รถพี่มันไม่ดับ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ขับรถเหมือนเต่าอีกแล้วทุกคนเอ้ย มันจะติดกันเกินไม่ได้นะยายวัน แกนี่มัวแต่คุยแกก็จะลืมอะ เพราะว่ามันต้องห่างช่วงนะ เดี๋ยวเบรกไม่ได้นะ เบรกแล้วมันบล็อกกันไปเลยนะคะทุกคน คือว่าเบรกก็ไม่อยู่ค่ะ เพราะมันก็จะไหลลงไปชนดากเขา วันนี้วันสุดท้ายแล้ว เอาวะ เอาวะ ยังไงก็เอาวะ นี่ ตรงนี้แหละค่ะทุกคนที่หักมุมแล้วก็คือไหลเลย ต้องค่อยๆ นะ เพราะครูเขาก็เตือนอยู่แล้วตรงที่วงเวียนนี่ต้องขับแค่ 15 นะคะทุกคน 15 ถึง 20 เท่านั้นนะ ถ้าเยอะไปกว่านั้นคือรถจะเหวี่ยงเลยนะ FC ตอนนี้เราก็ขับได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ มันเป็นถนนดำอย่างนี้ก็คือรถ 10 ล้อวิ่งเยอะนะคะ หรือรถหนักๆ นะวิ่งบ่อยนะ มันก็เลยทำให้ไอ้ทางดีหน่อยนะทุกคน พี่จะปัดน้ำฝนก็ไม่ได้นะ เพราะมันแข็ง เดี๋ยวไอ้เครื่องปัดน้ำฝนนี่มันจะหักนะคะทุกคน เห็นไหมกระจกหน้าพี่น่ะ เพราะว่ามันแข็งไปหมดเลยอ่ะ ถ้าเราไปเปิดเครื่องปัดน้ำฝนนี่ก็คือแกระเลยนะ เพราะมันเป็นแค่พลาสติกอ่ะ นี่ค่ะ เราขับรถอย่างเต่าไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะลองดู เดี๋ยวพี่จะเปิดไฟนี่ก็เอ้ยเปิดความร้อนก่อนค่ะ ให้น้ำแข็งหน้ากระจกมันละลายก่อน เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ แต่พี่ก็ดังพอเลยเสียงพี่ พี่จะตะโกนเอาหรอก เพราะว่าต้องช่วยให้น้ำแข็งที่ข้างนอกรถน่ะ ตรงกระจกอ่ะ มันละลายก่อน แล้วเราก็อาจจะใช้เครื่องปัดน้ำฝนได้ หรือไม่ก็มันก็จะละลายลงเองนะคะ กระจกก็อาจจะมืดหน่อยนะคะ FC แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราขับรถตามเขาเนาะ เดี๋ยวมันจะไปติดหมายเลขทะเบียนรถเขานะทุกคน นี่ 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 เสียงดังสนั่นนี่ไม่ใช่อะไรนะ น้ำแข็ง โอ้โห ไหน เอ้ย ไม่ได้ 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 ไม่ได้เลย เห็นไหม เป็นน้ำแข็งอยู่อะ ปัดไม่ได้เลยนะคะ FC โอ้โห เสียวเว้ย เสียวไม้ปัดน้ำฝนหักอะ เฮ้ย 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 แล้วมันก็ไปเองเลยนะรถน่ะ ตายแล้วกู โอ้โห ถนนไปไม่ได้เลย FC มันลื่น เมื่อวานนี้รถก็เสียข้างทางเยอะมากนะ พี่ก็อยากจะจอดถ่ายนะ แต่ว่าเขาสั่งว่าไม่ให้จอดถ่ายนะ อุบัติเหตุนี่ เพราะว่ากลัวคนเดนมาร์กจะเข้ามาดูขึ้นมา เขาจะอาจจะเจอรถเขาที่ตกอยู่ เขาก็จะรายงานเราได้นะคะ พี่ก็ต้องป้องกันเนาะ เพราะว่าพี่เป็น YouTube มือใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายนะ แค่ตัดต่อเป็นนะคะทุกคน แล้วก็ส่งสติกเกอร์ให้นิดๆหน่อยๆ หรือทำไอ้ตัวหนังสือได้ก็โอ้โห โอเคแล้วค่ะ นี่เราจี้ตูดไม่ได้นะ อ้าว คอแห้งอีกต่างหาก เพราะว่าตื่นขึ้นมาไม่ได้กินอะไรเลยนะ FC น้ำก็ไม่ได้กิน นี้ก็ตายดิ นั่น จอดตรง <laughs> กลางถนนไฟแดงเลย มันก็เบรกเหมือนกันนะ รถมันไปจอดที่ รถที่จะเลี้ยวเข้ามาเห็นไหม ก็ต้องมีน้ำใจให้กันนะ เพราะว่าถึงยังไงก็ไปไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันติดไฟแดงอยู่ เราต้องให้รถที่อยู่ในซอยออกมาก่อน ไม่ใช่เหมือนเรา เหมือนบ้านเรานะ FC บ้านเรานี่จะไม่มีน้ำใจนะ กูต้องไปก่อนนะ กูจะไม่ให้ใครแซงนะ ยิ่งสายนะเนาะ ยิ่งสายก็จะเบียดตกถนนเลยนะคะ บางคนนี่ก็วิ่งให้พี่ดูคลิปอยู่ <laughs> ที่เมืองไทย ถนนที่เขาไม่ให้วิ่ง เขาเป็นถนนทางมอเตอร์ไซค์ก็ยังจะไปแทรกเนาะ ไปโดนเขาเบียดตกถนนซะ แต่ไม่ใช่คนเดนมาร์กนะคะทุกคน ถึงเขาไม่ให้เข้าก็ต้องรอคันหลัง ถ้าคันหลังมีน้ำใจ เขาถึงจะขับเข้าเลนนะคะ FC และไอ้ถนนที่ตรงที่มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานวิ่งน่ะ เขาไม่ได้ให้รถใหญ่วิ่งนะ FC เขาให้จักรยานวิ่งหรือว่ารถเล็กวิ่งนะ เราก็อย่าไปขับในเขตของเขานะ FC ถ้าเป็นเดนมาร์กนี่โดนนะ โดนยึดใบขับขี่นะคะ FC ไม่ใช่เล่นๆ นะ เฮ้ย มันจะไปยังไงล่ะ รถบัสมันจะไป บ้าเหรอ ไม่ได้สอบใบขับขี่หรือไงวะ แต่พวกเขาก็สอบใบขับขี่นั่นเลยค่ะ แต่ว่าสอบใบขับขี่เมื่อ 50 ปีที่แล้วนี่ มันไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้นะทุกคน มันต้องรู้กฎจราจรให้มากนะ สมัยนี้นะ ต้องเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ Wanapa Danmark นะคะ ตอนที่พี่ทำใบขับขี่ใหม่ๆ นะคะ FC มีคลิปอยู่ เราก็รอไฟเขียวก่อนนะ แต่ไม่เป็นไร เราจะผ่านไฟเขียวตรงนี้ได้ไหมเนาะ ดูท่าทางเหมือนจะติดไฟแดงอีกแล้ว เนี่ย ตรงที่ทางโค้งเนี่ยแหละค่ะ ต้องระวัง เพราะถนนมันเป็นหิมะ ไปเลย ไปเลย เนี่ย เขาก็ช้าเห็นไหม เพราะว่ามันจะเลี้ยวไม่ได้นะทุกคน มันจะส่ายเลยนะรถน่ะ เอาไปเร็ว ไม่กล้าขับเร็วนะคะ เพราะว่าเราต้องเลี้ยวทางขวาอีก โอเค ตอนนี้เราเข้ามอเตอร์เวย์แล้วค่ะ เราก็ขับได้เร็วหน่อย พี่ขับ 60 แล้วค่ะทุกคน แต่เขาก็เข้าใจนะ บางคนนะไปช้า ไปที่ทำงานช้าเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะคะทุกคน เมื่อวานเนี่ยเพื่อนพี่บอก โอ้โห เขาเขตของเขา เจ้าหน้าที่กวาดถนนก็ไม่มากวาดหิมะให้เหมือนกันน่ะ ไม่รู้ว่าเส้นของถนนอันไหนอ่ะ และรถสวนกันมานะ มันก็เลยทำให้เขาลำบาก ทำให้เขาอ่ะขับถนนลำบากนะคะ ออกจากถนนยากแล้วก็เข้าเลน ไม่รู้เลนไหนเนาะ พี่แซงเลยนะ นี่ค่ะ ตอนนี้พี่ก็ขับ 87 แล้ว เพราะมันเป็นมอเตอร์เวย์เนาะ แต่ก็อย่าขับเร็วนุ้ย เราจะขับฝั่งนั้นไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าฝั่งนั้นนี่จะเป็นน้ำแข็งเลย ตรงนี้ก็ได้ค่ะ เราขับได้ค่ะ โอเค ตอนนี้พี่ก็ขับ 94 แล้ว เพราะว่าถนนมันเป็นดำค่ะทุกคน ก็ขับได้เร็วหน่อย แต่คันหน้าก็ช้าแล้วเว้ย คันหน้า ลดมาเหลือ 87 แล้ว ทำไมอ่ะ เพราะฝั่งขวามือเห็นไหมคะ มันมีอยู่สามเลนเนาะ ฝั่งขวามือนี่จะไม่มีใครกล้าขับเลยนะคะ FC เพราะมันเป็นน้ำแข็งค่ะ นะ รถคันใหญ่มันก็ไม่กล้าขับเหมือนกันค่ะ ตามรถพี่มามันก็จะเลี้ยวไปฝั่งนั้น แต่พี่นี่จะต้องแซงคันเล็กนั่นก่อนค่ะ เพราะว่าคันเล็กนั่นรู้สึกว่าจะขับช้ามาก เพราะพี่ขับมาเร็วกว่าเขา พี่จะต้องเอาให้ผ่านกับเขา ถ้าเราไปขับตามตูดเขา เราก็จะต้องเบรกอีกค่ะทุกคนนะ แต่พี่คิดว่าพี่จะต้องตามคันนี้แล้วแหละ โอ้ย มันขับแค่ 90 เอง เพราะว่าพี่จะต้องไปเข้าเลนขวา อีกไม่นานแล้วนะคะ พี่จะต้องเข้าเลนขวา แต่รถคันหน้าพี่เสือกขับช้าอีก โอ้โห แล้วกูจะเข้าเลนได้ไหมเนี่ย เจ้าพ่อเจ้าแม่ ถ้าเกิดพวกนี้เขาขับตรงนะพี่ซวยเลยนะ น่ะเขากลับตรงจริงด้วยเห็นไหม พี่จะต้องแซงคันนี้ค่ะ ที่อยู่ข้าง ขวาพี่ค่ะทุกคน แต่พี่จะต้องเข้าเลนนี้แล้ว เออ มันก็ไม่ออกอ่ะ นี่ โอเคค่ะทุกคน พี่เข้ามาในเลนของพี่แล้ว เดี๋ยวก็ได้ขึ้นจากมอเตอร์เวย์แล้วค่ะ โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC คลิปนี้ก็ถือว่ายาวหน่อย นั่น กระแป๋งใครร่วงอ่ะ อยู่ข้างทางไม่ใช่กระแป๋งค่ะทุกคน มันเป็นล้อ มันเป็นไอ้ปลอกหุ้ม ล้อของรถ 10 ล้อค่ะ มันร่วงค่ะทุกคน โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC บาย